แต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับ มีความเป็นไปได้มากเลยนะว่าอาจจะได้เห็น Tom Holland ในเวอร์ชั่น James Bond ด้วยเหมือนกันครับ หนังตะลุง Hot News ปีหน้าเนี่ยไอปีหน้าเนี่ยจะเป็นปี Tom Holland of the Year ด้วยซ้ำไปนะหลังจากปลายปีนี้หลังจากเดือนหน้าที่ SpiderMan เข้าฉายนะตั้งแต่ปีหน้าเนี่ยผมว่ามันจะมี Enchantress ใช่ไหมครับ Enchanted ที่ที่สร้างจากเกมอ่ะสร้างสร้างจากเกม Enchantress อ่ะโอ้โหอันนั้นก็น่าดูใช่ไหมครับแล้วก็ Tom Holland ก็มีผลงานเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือล่าสุดเนี่ยแกได้ไปลงนิตยสาร จี คิว ครับ แกได้ลงนิตยสาร จี คิว นะในตำแหน่ง Super Hero of the Year นะฮะซึ่งในครั้งนี้ครับตัวของเพื่อนเขานะอย่างคุณเจคอบบาตารอนนะที่แสดงเป็นเน็ตนี่แหละครับได้มีการบอกว่าไอ้ตา Tom Holland เนี่ยฮะมันมันโม้ตลอดเลยนะครับว่ามันอยากเป็น James Bond มากนะเขาอยากเป็น James Bond มากๆแล้วก็ไม่ใช่โม้ธรรมดานะครับโม้เยอะมากๆด้วยเหมือนกันนะฮะว่า Tom Holland เนี่ยอยากเป็น James Bond อยากเป็น James Bond มากๆเลยนะฮะทำให้ตัวของของเน็ตเนี่ยแกก็ออกมาบอกว่าพูดไว้นะฮะว่าเออถ้า Tom Holland แกได้เป็น James Bond จริงๆนะแกคงจะแกคงจะบ้าเหมือนกันนะ Tom Holland ก็อาจจะรู้สึกว่าดีใจ happy พอสมควรด้วยเหมือนกันนะแต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้มากเลยนะว่าอาจจะได้เห็น Tom Holland ในเวอร์ชั่น James Bond ด้วยเหมือนกันครับ อาจจะเป็นแบบไหนอ่ะเราเรามาพูดถึงตรงนี้ดีกว่าครับถ้าสมมุติ Tom Holland ได้เป็น James Bond จริงๆ James Bond เนี่ยเวลาเขาทำจากนิยายต้นฉบับเนี่ยฮะจะอายุอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าใช่ไหมครับถึงถึงขึ้นไปนั่นแหละสามสิบห้าขึ้นไปสามสิบห้า up ครับซึ่งคนที่มีความเป็นไปได้เนี่ยก็คือตัวของอาจจะเป็นทอมฮิดเดิลตันนะฮะเอ่อตัวของเฮนรี่คาวิลเนี่ยอันนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้มาเป็นมาเป็น James Bond ทีนี้ครับถ้าสมมุติ Tom Holland ไปเล่นเป็น James Bond เนี่ยดูเด็กเกินไปไหมเด็กครับแต่ว่าถ้าถามว่า Tom Holland มีสิทธิ์จะเป็น James Bond ได้ไหมมีสิทธิ์ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติว่า Tom Holland เป็น James Bond จริงๆอาจจะเป็นการทำย้อนครับ prequel ก่อนที่จะเป็น James Bond ก่อนที่จะเป็น 007 นะฮะในเวอร์ชั่นของ Tom Holland เนี่ยผมว่าเวอร์ชันเนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วก็หลายๆคนนะดูจากแนวโน้มแนวโน้มธุรกิจภาพยนตร์ในสมัยนี้แล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยครับว่าภาพยนตร์ที่ทำเป็นเวอร์ชัน prequel เนี่ยมันมีออกมาเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้นะฮะว่าทางสตูดิโอเขาอาจจะมีการหยิบนำเอา Tom Holland ไปเล่นเป็น James Bond ก็ได้แต่ว่าก็ต้องดูคิวแต่ Tom Holland นะช่วงนี้แกฮอตเหลือเกินแกมีได้รางวัลหลายอย่างนะมีกระแสออกมาในด้านบวกทั้งนั้นเลยสำหรับ Tom Holland นะครับรอคอยดูต่อไปนะฮะว่าเรื่องราวถ้าสมมุติ James Bond เป็น Tom Holland จริงๆหลายๆคนคิดว่าอย่างไรลองคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel